อุ้ย มาดิ
มาดิ มาดิ
มาดิก็มาดิ ก็มาดิ
มาดิ เป็นไง
มึงบ้าเหรอไอ้สัตว์มาดิพี่มามามา
โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนด้าชาวพีบีชาวไพแบ็กชาวเลสตี้กันด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ คือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมาเล่นเกม ROV นะครับทุกคนวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะพาทุกๆคนเนี่ยไปหนึ่งหนึ่งกับไอ้ตั้มนะครับคือครั้งที่แล้วนะครับเมื่อประมาณ สามสี่ วันที่แล้วผมเนี่ยชนะไอบอลแล้วผมกินตังมันมา ห้าพัน บาทนะครับแล้วไอ้ตั้มวันนี้นะครับมันมาขอแก้แค้นแทนไอบอลนะครับซึ่งมันมาขอแก้แค้นผมเนี่ยเกมละ ห้าพัน บาทโอ้เจ็บปากผมเป็นร้อนในในปากนะถ้าผมพูดไม่ค่อยชัดนะครับทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปตบไอ้ตั้มกันเลยนะครับแต่ว่าเอ้ยผมลืมบอกกิจกรรมเลยนะครับทุกคนคือตอนนี้นะครับทาง ROV เนี่ยเขามี skin ใหม่เลียวมะอุลตร้าแมนโคตรเท่เลยนะครับแล้วก็ skin ใหม่ฟอเรนติโนอุลตร้าแมนครับนี่นะครับทุกคนนี่โคตรเท่นะครับและผมเนี่ยก็จะมาบอกกิจกรรมทุกๆคนด้วยนะครับคือถ้าใครเล่นใน rank ห้าห้านะครับถ้าใครสังหารได้ eight killer นะครับจะได้รับ skin เลียวมะอุลตร้าแมนเนี่ยในราคาเพียงเก้าคูปองเท่านั้นนะครับทุกคนคือแบบโคตรถูกเลยนะครับถ้าใครแบบเล่นโหดๆนะครับทุกคนซึ่งพี่เนี่ยก็ได้มันมาแล้วนะครับแล้วก็ยังได้รับไอเทมอุลตร้าแมนเนี่ยสุดเท่อีกด้วยนะครับทุกคนระยะกิจกรรมเนี่ยหกพฤศจิกาถึงวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกาเท่านั้นนะครับทุกคนอย่าลืมไปสังหารให้มันได้ eight kill นะครับทุกคนก็จะได้เก้าคูปองเท่านั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปตบไปตั้มกันเลยครับ ฮัลโหลครับตั้มครับ
ครับกดเลยครับไม่ต้องพูดเยอะครับ
ว้ายไอ้มึงจะมาแก้แค้นแทนไอ้บอลเหรอ
ไม่ไม่ไม่อย่าอย่าเรียกว่าแก้แค้นครับกูมาเองจบ
ฮะ อ้าวแล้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 วตอนแรกมึงบอกว่าไอ้บอลที่มันมันไปแพ้มึงไอ้บอลมันอ่อนให้คืออะไรวะไอ้บอลมันอ่อนให้คืออะไรวะ
ไอบอลมันบ้าไอบอลมันบ้าไม่ต้องเอามันมาพูดได้ไหมมันมันไม่เอามาเอาง่ายๆคือมันไม่เต็ม
ฮะ อ่ะก็ ก็เอางี้ฟังฟังแบนอะไรมั่ง
แล้วแต่เลยครับผมไม่อยากแบนด้วยซ้ำมันไร้สาระว่ะ
เอาเอางี้แบนตัวที่เคยเล่นไปแล้วกันทุกคนเลยอย่างเช่นลอเลียวเอลสุฮายาเตะโอเมน
อ่า อ่า
วีเลส
เอ้ย
โอเคไหมเออก็ประมาณนี้โอเคไหม
หมดแล้วมั้งน่ะ อ่าได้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 
เดี๋ยวมึงจะรู้จักตัวเทพกูถึงกูจะเล่นไม่ค่อยเก่งไม่หรอกไม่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 กูจะอ่อนให้
เลิกเลิกเพอร์เจอร์เลิกเพอร์เจอร์
กูจะอ่อนให้มึงกูจะอ่อนให้มึงนิดนึงแล้วกันนะ
ไร้สาระ
แล้วมึงจะรู้ว่า skin ใหม่ของกูเนี่ยเท่ขนาดไหนโหดขนาดไหนมึงรู้ไหมถ้ามึงซื้อ
ไร้สาระ
skin นี้นะมันจะมี rune แค่เก้าสิบแต่ถ้ามึงซื้อฮีโร่นี้มึงจะบวก rune เก้าสิบเก้าเดี๋ยวมึงรู้เลย เดี๋ยวมึงรู้เลยกูพูดแค่นี้แหละอูมาหลอดแพ้ว่ะ
ทำไมพี่คิงชอบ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 พูดแต่เรื่องปัญญาอ่อนวะผมถามจริงๆนะมันมันมันมีเหรอฮะ
โอ้มึงเล่นมาหลอดอ่ะมึงโกงอ่ะ
เอาอะไรแล้วก็แล้วทำไมไม่บอกแบรนด์ล่ะ
เอากี่ตัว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 
แล้วแต่เลยครับผมไม่พูดเรื่องเลยครับ
ห้าตัวห้าพันนะตั้มโอเคไหม
ครับ ครับรู้แล้วครับไม่ไม่
อ่าตามที่เราคุยกันไว้เลยนะ
ครับผม
อ่ามามามา
โอ skin โคตรเหมือนแบบเหมือนเด็กปัญญาอ่อนใช้อ่ะดูดิ
เออเดี๋ยวรู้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 อุ้ย
<laughs> มาดิรู้เหรอ ก็มาดิ รู้ดิมารู้ดิ มาดิ skin ปัญญาอ่อน
อุ้ยโอ้โหเฮียไม่ไหวเลยว่ะเฮียเอ้ยมึงตี
มาดิ
true damage ว่ะ
มาดิ มาดิ
โอ้โห
มาดิ มาดิ
ไอคิวมัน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 ป่าผมทีเดียวตายเลยเนี่ย
ทำไมไม่ ทำไมไม่ออกมาล่ะ อ๋อใช่ไง เอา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 
โอ้โห โอ้โหคือพูดพูดกันตรงๆเลยนะไอ้ตั้มมึงเล่นตัวโกงมากเลยมึงรู้ตัวไหม
เอาโกงตรงไหนพี่ไม่บอกอะว่าว่าแบนอะมันก็ไม่เกี่ยวนี่เออกูเกี่ยวเฉย
โอ้ยเฮียโดนโกงไอ้เฮียดูดิเฮียโดนโกงโอ้ไม่เป็นไรกูจะสู้กูจะสู้
เออ เออ เออสู้ก็มาเถอะเอาสู้ดิมาดิ มาดิลำดิอ่ะลำดิอ่ะอ่ะเอาดิเอาดิ เอาดิ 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 ไม่ก็มาดิ เอาดิ ไปไหนไล่ซาดมาดิออกมาสิ
โอ้ ย ยากว่ะยากว่ะแต่ว่าได้อยู่ได้อยู่
มาดิป่าเดี๋ยวเดียวตายนะ
มึงมาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิ
สามสองหนึ่งนี
เออเออ่ห้ามเก็บเลือดนะโอ้เก็บเลือดโอ้โห
อะไรครับมันก็เก็บได้เลยครับอย่าบ้าครับมันไม่เกี่ยวครับ มันมีกฎด้วยเหรอว่าเวลาแข่งห้ามเก็บเลือดอ่ะ
เอากี่ตัวเอากี่ตัวเอาห้าตัวพอไหม
เอาห้าตัวก็ได้ห้าตัวก็ได้
อยากโดนฆ่าในป้อมว่ะช่วยหน่อยได้ไหม
เอามาดิอ่ะเดี๋ยวกูจัดให้มึงเอง โอ้โหเฮ้ยมันก็เกิน มาสิ มาสิมาสิ มาดิก็มาดิ อุ้ย มาดิ
มาดิมาดิกูกดมั่วเลยกูกดมั่วเลยมาดิมาเฮ้ยตั้ม
เฮ้ย เฮ้ย ทำไม กูว่าไม่
ไม่ไม่ไม่อะไรไม่อะไร
มัน โอเคไม่เป็นไรยังไงก็ไหว
ไม่อะไร ไม่อะไรกูถามหน่อย
มาดิเออมาดิมาดิเหมือนเหมือน
มึงไม่อะไร ฮะมึงไม่อะไรมึงไม่อะไรเมื่อกี้กูเมื่อกี้กูกด
เหมือนมึงเก่งอ่ะเออ เด้ อ
skill มั่วเลยนะกูยืนแข็งด้วย
เมื่อกี้ไม่ใช้ skill เมื่อกี้ไม่ใช้ skill ทำไมหรอเมื่อกี้ปล่อย
ไม่ไม่ไม่จริงๆอ่ะ มึงฟังกูนะเว้ยเมื่อกี้เนี่ยกูอ่อนให้มึงด้วยนะกูใช้
อืม
skill play ของกูเนี่ยแค่
โอ้
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อะไรอะไรพี่คิงเป็นอะไร
มึงยังตายเลย โอเคปะ
skill play อะไรเริ่มพามดีเดี๋ยวก็ตายพอตายกันจะได้เงียบปากเออเดี๋ยวกูเอามึงเองจบมา
มามากูอยากกูอยากโดนเอาอ่ะ
พูดอะไรแต่ไร้สาระเดี๋ยวอ่อนเดี๋ยวจ้าอย่าง
กูอยากโดนเอาอ่ะเอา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 ให้กูหน่อยได้ไหมเอาให้กูหน่อยได้ไหมกูอยากโดนกูอยากกูอยากโดน
skin ปัญญาอ่อนไม่พอคนเล่นปัญญาอ่อนอีกกูแม่งเซ็งว่ะ
อุ้ย สวยแล้ว
นี่ไงล่ะฮะมึงบ้าเหรอพี่ฮะบ้าเหรอมาดิมึงบ้าบ้าบ้าใกล้ๆกูดินี่มามามานี่มานี่มานี่ดิมาดิเอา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 
มาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิ
เอามาดิก็มาสิ เอาสิเอามาดิ มาดิเอาหนีไหมอะ หนีเพื่อหนีเพื่อ เอาหนีเพื่อเอาหนีเพื่อ เอาหนีเพื่อเอามาสิ เอามาสิ ไม่วัวไม่ใช่ละ
ปัง
เอามาสิ มาดิกูได้จีแล้วมาดิ เฮ้ย มาดิครับ
โอ
มาดิสัตว์มาดิ
้ยเอ้ย
มาดิ
เฮ้ยมันเกือบตายตั้มมึงเกือบตายกูจะบอกให้แค่แบบกูยังเล่นไม่พิวไม่ใช่หรอกกูอ่อนให้มึงกูอ่อนให้มึง
เฮ้ยกลัว กูกลัว ข้ออ้างอืมพอฆ่าไม่ตายก็บอกข้ออ้างใช่หรือเปล่าหรอ
ได้ได้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้อุ้ย
motherfucker สะพ้าย
อู้
อีสานเอาอุ้ย
อู้อู้เกือบตาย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 โอ้มันได้จิตแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้กลัวไม่ได้ไม่มึงไม่ได้เก่งตั้มกูจะบอกให้
โอ้โหเฮียอะไรวะ มาเด้ก็มาสิ ไม่ไม่ไม่ฟังนะมึงก็ไม่ได้เก่งพี่อย่าแอค
หนึ่งศูนย์อย่าแอคหนึ่งศูนย์อย่าแอค
ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งก็แค่สกอร์ตัวเดียวทำไมหรอ
เออก็หนึ่งศูนย์อย่าแอคขอร้อง
ก็ก็ตัวเดียวทำไม
ก็หนึ่งศูนย์อย่าแอค
ก็มาได้มามึงมาจะได้เลิกพลาดสักทีมาเอามึงมาดิ มึงมาดิมึงมาดิ จะได้เลิกบ้าสักทีเฮ้ย มาดิครับ
เฮ้ยว้าว
มาดิเอามาดิ ตีปัญญาอ่อนเอ้ยมาดิปัญญาอ่อนเอ้ย
โอ้ยโคตรแรง
มาดิสัตว์มาดิสัตว์ มาดิสัตว์มาดิสัตว์มาดิ
โอ้ยเกือบตายเฮ้ยเกือบตาย
มาดิ เลิกบ้าดิเลิกบ้าดิ
ตีไม่เข้าเลยว่ะตีไม่เข้าเลยว่ะต้อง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 ใจเย็นแล้วต้องใจเย็นแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ยตังกูโดนนำได้ไงวะเนี่ย
เลิกบ้าดิ มันนำได้ดิก็ฉลาดอ่ะ ไก่โตอุลตร้าแมนมันปัญญาอ่อนไงจบปะ มาดิเจอบางกระปอบานปะกงใหญ่ไปดิ มาดิบางปะกงบางปะกงไอสัตว์มาดิ
มาดิ
มาดิก็มาดิ ก็มาดิ
มาดิเป็นไงอันเนี้ยเขาเรียกว่ากูใช้ฝีมือร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีพลาด
ไม่คือ
ไม่คือ
ทำไมมันดูดเลือดเหรอวะ
ทำไม เอองงกูจะบอกให้ skin นี้ rune เก้าสิบเก้าโอเคป่ะจริงๆมาหลอดชนะกูขาดเลยนะจริงๆอ่ะตามหลักความเป็นจริงคือมาหลอดช้นะกูขาด
ได้ ได้ ได จะให้กูก้าวร้าวใช่ไหมสัตว์ได
เฮ้อเป็นไงอ่ะ
้
หงอไม่ดิ
พูดเองนะไอ้สัตว์อยากตายนะพี่นะ
หงอไม่ดิเป็นไงพอกลัวจริงพอกลัวจริงเป็นยังไงฮะ
อ่าผมไม่หงอแล้วมา วิญญาณเบคอนเข้าสิงแล้วสัตว์มา
เบคอนอะไรตัวมือเองเบ้าเบคอนอ่ะชอบแดกอะดิ
มาตัวแข่งตัวแข่งเบมันไม่รู้จักทีมเบคอนไหลสัตว์มา มาดิ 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 เอาสิสู้กูดิสัตว์เอามาดิเออพวกกันเว้ยไปทีมึงช่วยไปดิ มาดิสัตว์ เอามาดิ เบิ่มไปดิสัตว์มาดิ เฮ้ย มาดิสัตว์ มาดิ
มาดิมาดิมา
เฮีย
เออ เฮ้อเป็นอะไร
เบื่อว่ะใครชอบโทรมาเวลาเล่นวะ
อืมมีคนโทรมาใช่ไหมเหมือนกันเลยเมื่อกี้มึงรู้ไหมว่าใครโทรมา เมื่อกี้แก้วโทรมาเมื่อกี้เนี่ยอีแก้วโทรมาหากูบอกว่ามาหาหน่อยที่ห้อง
เฮีย เออได้โอเคแล้วแต่พี่เล่นลิ้นนะเมื่อกี้ไอ้อีนางดิวงูพิษก็โทรมาหาผมเหมือนกัน
เออ
ไอ้ดิวเลิกวุ่นวายได้ไหมไอ้สัตว์รำคาญว่ะ
เออก็แล้วแต่มึงสกอร์กูสามศูนย์กูรอกินตัง
แล้วไงแล้วไง
เออกูรอกินตังกูรอกินตัง
ชนะแล้วหรอชนะแล้วหรอ
ขนาดเฮ้ยทำไมสกอร์กูสามศูนย์แล้ว
ไม่ไม่ชนะแล้วหรอไอ้สัตว์ชนะแล้วหรอเหมือนเก่งไงเวนมาดิโลเลย
ก็ ไม่มีไอคิวอ่ะมึงไม่มีไอคิวมึงหมานะ
มาดิ มาดิอุ้ยอุ้ยเฮ้ย
ไม่มีไอคิวมึงหมานะ
เฮ้ยมันแรงจังวะไอ้สัตว์มาดิเอาแน่จริงๆอยู่ในวงเนี่ยเดี๋ยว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  มาดิมึงบ้าเหรอฮะมึงบ้าเหรอ
กดคิวไว้นะกดคิวไว้ไปนะมึง
มึงบ้าเหรอมึงบ้าเหรอเอามึงมึงบ้ามึงบ้าเหรอไอ้สัตว์มาดิพี่มามามา
มาดิมามา
ตัวแพ้ทางตัวแพ้ทาง
เออ
โดนหลอก
<laughs> ใคร
ขอใหม่เดี๋ยวนะ
ใครหลอกมึงใครหลอกมึง
เมื่อเมื่อกี้ตอนแรกบอกทำไมเป็นบอกบอกบอกตัวกูได้เปรียบเออได้เปรียบได้เปรียบไอ้เหี้ยแล้วตีไม่ตายเลย
ฮะ เออ แล้ว ไม่ไม่ไม่มันอยู่ที่ฝีมือ ไม่อ่ะกูพูดตรงๆเลยนะ
มันไม่เกี่ยวผมตีโดนทุกช็อต
กูพูดตรง
มันตีโดนทุกช็อต
ไม่กูจะบอกมึงตรงๆนี่ไงก็บอกอยู่ว่า
อะไร
skin กูเนี่ยมันมี rune เก้าสิบเก้า
skin พี่คิงเลิกปัญญาออกกับ skin ได้ปะกูเริ่มรำคาญแล้วว่า skin อะไรของพี่พี่เป็นอะไร
กูพูดจริงๆนะเนี่ยมึงไม่เชื่อกูแล้วแต่
เหมือนเด็กเหอะ skin อะแบบไม่มี skin แบบเพิ่งได้ skin เท่ๆมาแล้วก็แบบบ้า
เออก็สี่ศูนย์สี่ศูนย์
เฮ้ยโอเค ในในเมื่อสันติไม่ใช่ทางออกของมึงก็เดี๋ยวกูเอง
โอ้โดนทุกดอกโดนทุกดอก
โอ้โหพี่คิง
โดนทุกดอก
ไอ้เหี้ยไม่
โดนทุกดอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิน
โอ้หนีไอ้เหี้ยหนีไอ้เหี้ยเมื่อกี้เจอกูเมื่อกี้เจอกูลำโดนทุกดอกอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะหมา
มาดิก็ตามมาดิปัญญาอ่อนเลย เออแล้วกูออกตัดเลือดเออได้ได้
มึงออกมาทำไมตัดเลือดกูถามหน่อยมึงออกมาทำไมมึงจะออกมาทำไมตัดเลือดอย่าปัญญาอ่อน
ก็มันดูดเลือดไง
มันไม่ได้ดูด เออ
ไม่ต้องไม่ต้องสอนหรอกรู้อยู่แล้วทำไมแค่ถามแกล้งถามอย่างนั้นแหละ
ว่าอุ๊ย
เอาสิเก่งจริงก็ฆ่าตัวกูที่ห้าสิ เก่งไม่จริงนี่หว่าไอ้ปัญญาอ่อน มาดิเต้าแครอท ไอเต้าแครอท ไอ ไอเต้าแครอทฮะ ไอเต้าแครอทมึงไปไหน ให้เนรคุณเมง มาดิเต้าแครอทมาดิมาดิสัตว์ มาดิสัตว์
อุ้ยโอ้ยดิเลือด โอ
มาดิสัตว์มาเออเอาสิ
้
ฮะ
เอออะไร
มึงว่าปากดิ
อะไรอ่ะอ่ะกูอ่ะอะไรอ่ะ
เออตีนกูไปแดกไงเออเหมือนเก่งอ่ะ
ตามตามมึงแค่สกอร์เดียวแล้วกูแบบเล่นเหมือนเหมือนแบบอ่อนให้ด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยมึงรู้ไหม
แล้วไงแล้วไงแล้วไงมันพลิกได้พี่ฟังผมนะ
อืม
ตีถ้าถ้าตีงูแล้วตีไม่ตายระวังโดนมันมันมาแหวงกัดอะแค่นั้นแหละเดี๋ยวกูจะพลิกเกม
กูไม่เคยเจอนะเวลากูเจองูปุ๊บกูตีตายตลอดเลย
อ่าได้นี่ตัวที่
กูตีตายไม่เท่าไหร่นะกูตามไปยันลังมันอะไปฆ่าแบบทั้งครอบครัวเลยอะ
ได้
เฮ้อ
ปากปากดีเองนะเป็นเป็นเป็นพระเป็นเจ้าแล้วปากดีนะหัวก็โล้นคิ้วก็โกนได้
เฮ้อ ใครเป็นพระวะใครใครเป็นพระใครเป็นพระ
ได้เออได้พี่ปากดีเองนั่นแหละ
ได้มาได้ โอเคงั้นเตรียมตัวโอนกูพูดแค่นี้แหละอุ้ย
นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวตังค่าเนี่ยเดี๋ยวตังห้าพันอ่ะกลัวแม่งแน่
ว้าว
เลิกบ้าดิฮะ skin เหรอลุงเก้าพันไหลสัตว์ฮะ
อุ้ย
ลุลุงเก้าพันเหรอฮะ
อุ้ยว้าว สวยแล้ว
ไอ้นรกเอ้ย
โอ้ตายเฮ้
ไม่เวนมาดิ
ย
มา พูดดิ
เอ้ยโดนแล้ววะใจเย็นคิงใจเย็นใจเย็นใจเย็นคิงใจเย็น
สัตว์ เอ อเหมือนเก่งไงเวนเอ้ย
ใจเย็นแค่ตัวเดียวแค่ตัวเดียวแค่ตัวเดียวต้องทำให้ได้
ก็มาสิก็มาสิ
ต้องทำให้ได้แค่ตัวเดียวต้องทำให้ได้
ก็มาสิปัญญาอ่อนก็มาเลยทำเลยทำได้
ต้องทำให้ได้ ต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้
ถ้าอยากแจ้งเกิดก็ไปบอกกับไอ้ตู่แค่นั้นแหละ
โอ้โหของมันครบไวจังวะดูดเลือดโอ้โหของครบโคตรไวอ่ะเฮีย
อย่าร้องฟังนะฟังนะไม่ร้องครับไม่ร้องแพ้แล้วอย่าร้องครับผมสกอร์นำมาโทษท
ยอดเลย ตัวสุดท้ายนะแต่กูตัวสุดท้ายกูขึ้นแท่นก่อนจบนะ
ี แล้วไงแล้วไง
กูขึ้นแท่นก่อนจบนะ
เอามาดิท่านอะไร ท่านท่านโลกคนเอ๋อเปล่ามาดิเธอไปยาวเลยมาดิ เดี๋ยวบางปก มาดิ ก็มาดิ
โอ้ยแบบ
เอาไม่ออกมาล่ะทำไมพี่ไม่ออกมาล่ะ
มันของครบแล้วว่ะ
อืมใช่ไง
ของครบแล้วเราเสียเปรียบอยู่แล้วกูเสียเปรียบแล้วตอนเนี้ยแต่ไม่เป็นไร
แล้วจะร้องทำไม
ก็เดี๋ยวรอผมของครบคืนนะโอเคนะ
เลยไม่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  อย่าร้องไอสัตว์
ได้โอเค
อย่าร้องฟังนะฟังนะอย่าร้องไอหัวเม่ง
โอเค โอเคเออได้
เป็นเทียบหัวเม่งเม่งอย่ามาจะมามีอ่านมาเทียบกับเนตรสีขาเนตรวงแหวน มาดิเม่ง ไอเม่งอ่านี่ นั่นไงมาดิหนึ่งหนึ่งก็ไปได้โชว์ skill play ให้คนเขาเห็นกันไปเลยเนี่ยกลางวงล้อมเนี่ย
ตายโอ้โห
มาดิอุ้ย
มาดิมาดิมึงไม่ไม่มามึงไม่มามึงไม่มา
โง่มัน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 มันโง่มันโง่ย้ำ
เออมึงไม่มามึงไม่มามึงไม่มา
เอามาดิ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 เอามาดิ skill cooldown ไวว่ะโทษทีมาดิ มาดิสัตว์มาดิมาดิ มาดิกลัวมึงเอง
อุ้ย ไม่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 
มาดิสัตว์มาดิสัตว์เฮ้ย
มาดิมาดิมามาเฮ้ยอ่ะโอนมา
เฮ้ย
โอน โอนเลย
โอ้โอ้โห
โอนกูกดยอมแพ้เลยโอนพัน
โอ้ เฮ้ยไม่พี่มันมันหน่วงอ่ะ
มันหน่วงอะไรโอนมานี่เบอร์นี้อ่ะโอนมา โอนมาเลยครับโอนมาครับตั้มโอนมาเลยเบอร์ที่ผมให้ไปเลยนะ
คือคือจะให้ไม่ได้เลยคือจะเอาตังค์อย่างเดียว
โอ้โหตังกูเหลือน้อยด้วยมาโอนมาเลยโอนมาเลยโอนมาเลยโอนเดี๋ยวนี้โอน
เออ โอ้แล้วครับแล้วแต่ครับถ้าจะแดกอย่างเดียวอ่ะ
ขอบคุณมากนะไอหมู
เออ ขอให้
โอเคผมปิดไมค์แล้วโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ